สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับ ช่องวาสนาพาลุยอีกคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เก็บเห็ดเพาะเนาะจ้ะพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเห็ดดอกเห็ดดินเทิงพี่แล้วจ้ะ จากสิมีหยังออกดอกพี่น้องแห้งแล้งละให้ ก็มาลุ้นไปกับเฮาสองคนเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ว่าเฮาสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ แนมหาพ่อเบาเขียดซั่นเด้ ไปแก่ได้บุญเนี่ย จ้ะ ขึ้นมาทั้งพี่คือ ก็โคกสมงคลคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> มาลุ้นนำเฮาเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ พี่น้อง อีหยังบัดนี้ ขอยคือเห็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนี่คือมีดอกเดียวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลองดูเห็ดผึ้งเขาจ้ะเนี่ย โอ้ย หมู่เจ้าอยู่ไสซะมางามแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งหวานเนี่ยนี่ เห็ดหน้าขาว พี่น้อง เท้า
สวัสดีครับ เศร้าๆเหมือนพี่น้อง ได้แล้วดอกนึง
ได้หลายแล้วเด้ เจ้านึงแล้ว เห็ดบดดินนะพี่น้อง ได้ดอกนึง ดอก
เห็ดกอหน่อยบ่พี่น้อง
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่นมันเคยออกเป็นหมู่บักใหญ่ตัวคน แกงหวาน
เนาะ
แม่น โอ้หอมแท้
มาเบิ่งเห็ดเผิงพี่น้องเผิงหยังเนาะบาดเลย สองดอกคู่กันเลย
ที่ ป๊าด ซาลาเปาพี่น้องเห็ดผึ้งซาลาเปา โอ้ดอก
ติดกันเลยพี่น้องเลย
สภาพโอเคบ่
นี่ใส่ได้เลย แต่ว่าแต่ว่าขาไปเบิด
โอ้ปวกกิน ปวกกินแล้ว
พุ่นน่ะ ดีอยู่แต่ว่าขาไปดอก
ออกห้างๆนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นคือจงไว้ให้อยู่เนาะ เห็ดตะไคร้
โอ้ย
ดอกเดียวโคโลติเถอะ
นี่ ขาบักเงยเลย
พี่น้องเอ้ย สมงามแท้ เนี่ย นึกหันน่ะโดนเคี้ยคักโพดพี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยเนาะ
ปีนใบไม้คักโพดก็เลย เห็ดทอก็เลย ออกบ่หลาย ดอกง่ายขึ้นนะคะ ดอกบาน เห็ดอันนี้เคยออกเป็นหมู่
สี่ดอกเป็นแถวเลยพี่น้อง เนาะ
ออกหมู่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
แต่สิได้แกงแล้วล่ะ
อืม
เงี้ย
คอยเก็บไปสิได้แกงหมดเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดนาเลยได้เนาะ มึงเด้อ
แห้ง
ใส่สีแหง
หลายจนมันมีดินติดดิ ขาวจ้ะพี่น้อง ดอกตูมงามๆจ้ะ มีดอกบาน โอ้มีบานมีตูม ดอกนึง โอ้ยปุ่นเถา พี่อีกดอกนึง เห็ดหน้าขาวหน่อย สองดอกอือ เถา เถาเลย เถา
เป็นอะไรก็ไม่ได้นี่แหละที่หาดอก
ดอกนึงบ่เถาแต่ว่าเถาดอกนึง นั่น เนี่ยดอกนี้บ่เถาเนี่ย
อืม
งามอยู่เนี่ย ถ้าดอกนี้เนี่ย ชี้ได้อยู่ดอก
เออโอ้งาม พูดละ
เฉียวปัดเลย ตะไคร้พ่นพี่น้องเนาะ มาพี่
เออมันก็เคลียร์อยู่ได้ล่ะ เคลียร์บ่ถูกดิ
ได้อยู่ดอกเนาะ
เอาไปปิ้งเนาะ
หอมแปดบาน ดอกนี้ไหม มึงมาเถาะ
ไปจังได
เกี่ยวเสื้อกันได้บ่
โอ้แข็งอยู่แข็งอยู่
เดี๋ยว
ได้ได้ได้ เฮ็ดเผิงพี่น้องเฮ็ดเผิง
ยัง โอ้
ดอกนี่
โอ้ยตัวมันมูนะ
โอ้
ขาลายอันนี้เนี่ย
เม่น เอามันบ่ดอกไงซ้ำน่ะ น่าโอ
ถือไม้เคียเห็ดกันเนาะ
้ น่าแหละตัวน่ะ ตัวน่ะ
ดอกนั่นเป็นเนาเนาะถ้าบ่เป็นเนารู้
โอ้ บ่ได้ทำพี่น้องเลย
มักเป็นเนาเนาะเห็นนาแหลน
แม่มองเป็นนาแลบ่
แม่น กี่หน่อยเนาะ ปาด เพิ่นมาไต่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเห็นตะขา ตะขาเห็ด อืมมันหน้าขาวบ่
นี่ ดอกไงเลย งามเลย เกี่ยงเห็นบ่
ป๊าดพี่น้อง
ได้คือใหญ่ไว้แต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
ปกไว้ ก็เป็นดอกน้อยๆเนี่ย
ป๊าดเห็ดตะไคร้
นั่น
ป่ะ
ปกไว้มือนั้น
โอ้ยพี่น้อง
ว่ะโอ้ใหญ่ไว้อ่ะ
เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เต็มโพ้นเลยวันนี้ป๊าด อ่อนซ่อนแต่บัดนี้วาย บึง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  ปนอิ่มเลยโพ้นเดียวเนี่ยลงมือเถาลงมือ ป๊า
จ้าไปแล้วพี่น้องมือนั้นปกไว้น้อยๆอยู่
ด อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนดิ
นี่ดอกน้อยๆนะปกไว้เนี่ย
อ๋อ อื้อหือ
อ๋อมีมูแล้วบาดดอกเนี่ย้
โอ ย
โอ้กีบมันเอารถเนาะ
เอาแล้วไปหมกไปตองเอาก็ได้ตัว
โอ้งามให้เลยพี่น้อง
อืม พี่พี่กิน
มันเอาอยู่บ่บ่ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ติ
บ้า เอาได้อยู่ซ้ำนี่
โอ้จะอีหยังกินเพิ่น
เบิดพอดีแล้วถ้าเข้ามา โอ้ยว่ามันเห็ดหนาเลยพี่น้องบ่แม่น เห็ดผึ้ง นี่เป็นเห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง โอ้ยยังว่ายังว่า
ถึงหยังเขาเอิ้น
เห็ดผึ้งเขานี่แหละเห็ดผึ้งหวานนี่แหละ
ปะ
เป็นเห็ดผึ้งหยัง
ขาเพิ่นพี่น้องบ่
เอ้ยบ่คิดว่าสิพอพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ไหนฟังงางเลย
อื มทานเป็น
แม่นแล้ว โอ้
มันแตก แต่ว่าก็ดีกีบมัน ไม่ได้ล้างยากแล้ว
<laughs> แกงรสสมบ่ พี่น้องเอ้ยเพีย นี่ก็อันเดียวกันได้จ้ะเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ยอันนี้เบิ่ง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  สามดอกนี่พอแกงเนาะเถอะ โอ้ยจังมันผู้งามเนาะ
ขาแดงไว้ห้อย
พุ่นน่ะ ป๊าด เบิ่งท้องเบิ่งท้อง งามแฮง ปองหวางนี่เถอะ
อืม
เดี๋ยวไปตามเบิ่งเห็ดเผึ้งหวาน หมู่อยู่ล่างก่อนเฮา พ่อเถอะพ่อน้อย
ดอกเดียวมือมูเลยติ
เห็ดดอกเดียวเนี่ยตอนนี้ เห็ดบ่มีหมู่
เฮ็ดอีหยัง หน้าแดงนี่บ่
หนังวะ
โอ้หนังว่าหน่อย
เนี่ย เราก็ดีแล้วเถาเอ้ย
ดอกเดียวก็เอาแล้วโอ้ยงามหายแท้ละ
อุ้ยขาจะก็ยังกิน
ถ้าเอียกัดโอ้สองดอก
โอ้ย
เอาขาพร้อมกัน
เอาเซ้ยแล้วห้อง <laughs> แข็ง
เฮ็ดน้ำหมากอีกดอกนึง อย่างนั้นเนี่ย
โดนแล้วนะพี่น้อง พ่นเก่าเคยเก็บเนาะจ้ะเนาะ พอเบาเขียดว่ามันสิออกบ่ซั่นว่า ย่างขึ้นมาเบิ่ง
โอ้พี่พี่น้องเสีย
ปาด
แขนไปเนี่ยที่ ขึ้นอันเดียว
ดอกละป่น
มันมีงูตัวไหนเนาะ
ค่อยออกหลายๆที่
โอ
ปา
้
ดโธ่
เอาเนาะพอดอกงามไปเนี่ย
อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ตะไคร้หัว โอ๊ดจะมันละพูงามหายขาดซะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเอาจวด อืด พุ่นน่ะ คือบ่เอาหมูมาเกิดน้ำแหน่
เนาะดอกเดี๋ยวอีดีรอเนาะ
เห็ดกอจ้ะพี่น้อง กอหนึ่งดอกโอ้ย แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเราแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้ เก็บเห็ดไปฝากน้องน้องสิมายามนะจ๊ะเนาะได้แกงเลย สิฝ้าวลงไปแกงถ่าเพิ่นก่อน แล้วเพิ่นสิมาหอดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ก็ได้ทั้ง เห็ดเพิงได้ทั้งเห็ดนาแลนาขาว ได้ เห็ดตะไคร้ หมูใหญ่ๆเลยพี่น้องมื้อนี้กับหมานอยู่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เขาก็มาแตะเช้าเนี่ยเพราะว่าได้เฝ้ากลับเนาะจ้ะพี่น้อง ละ น้องสาวสิมายามจากกระแพงคนละพี่น้องเอ้ยอยากกินแกงเห็ดมากินแกงเห็ดเนาะจ้ะ ก็ได้กินอยู่ดอกได้ทั้ง แกงได้ทั้งป่นละเอาป่นเห็ดตะไคร้ <laughs> จ้ะ ยังได้ก็ เพิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ เอาไปพอกันไหมคลิปหน้านะจ๊ะว่า เห็ดอีหยังสิออก <laughs> เห็ดช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดว่ายนะจ๊ะพี่น้องก็ออกห่างๆห่างอีหลีห่างคักอยู่ สังเกตเบิ้งเนี่ยมองจอดรถรถจ้ะนะพี่น้อง เนี่ยมื้อนี้เขาก็สิเห็นอยู่สองคันกับของเขานี่แหละ
จังหวะแรงอีก
มัน ก็ทิ้งช่วงไปนะจ๊ะฝนก็ได้ จะเห็ดอีหยังสิออกอีกไหม จะค่อยพ้อกันไหมคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เขาสองคนก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับเลยจ้ะพี่น้อง